โรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราษฎร์อุทิศ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการผู้ประเมินภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน โรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราษฎร์อุทิศ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานของนายจำนง คลังศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราษฎร์อุทิศ และหัวหน้าฝ่ายงาน 4 ฝ่าย วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราษฎร์อุทิศ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรมจริยธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี เสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การดำรงชีวิต ภายใต้อัตลักษณ์ มารยาทดี มีวินัย ใจสุจริต มีจิตอาสา เอกลักษณ์ เป็นคนดี มีจิตอาสา พัฒนาทักษะชีวิต สู่วิถีพอเพียง คำขวัญ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้อย่างปลอดภัย โรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราษฎร์อุทิศ ได้มีการพัฒนาเรื่องมิติสัมพันธ์และการกะประมาณ โดยการเชื่อมโยงความรู้และทักษะกระบวนการคิด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่นการเรียนรู้แบบโครงงาน มีการจัดการเรียนซ่อมเสริมในรายวิชาต่างๆ มีการใช้สื่อและการค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา มีการจัดทำวิจัยเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน มีการส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมการอบรมเพื่อพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น รวมทั้งได้รับการสนับสนุนการจัดกิจกรรมจากคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นอย่างดี
โรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราษฎร์อุทิศ ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมที่สะท้อนถึงผลลัพธ์ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อจัดทำนโยบายและทิศทางการบริหาร โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา เศรษฐกิจพอเพียง จิตอาสา โครงการต่างๆ ของโรงเรียนสนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ชัยนาทสมาร์ทยกกำลังสองโมเดล โรงเรียนมีการส่งเสริมให้คุณครูมีกิจกรรม PLC ส่งเสริม ชี้แนะ และกระตุ้นให้คุณครูและบุคลากรเห็นความสำคัญของการดำเนินงานเพื่อผลลัพธ์ที่ดีของผู้เรียน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา กิจกรรมโครงงาน มีการนิเทศติดตามคุณครูเพื่อพัฒนาความรู้ทักษะให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาชีพ
โรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราษฎร์อุทิศ สนับสนุนและส่งเสริมให้เด็กเจริญเติบโตสมวัย มีน้ำหนัก ส่วนสูง และรูปร่างสมส่วนตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยการจัดกิจกรรมในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แก่ผู้เรียน มีการตรวจสุขภาพประจำปีให้แก่ผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ และมีความคิดสร้างสรรค์ นักเรียนมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟัง พูด และสื่อสารได้ นักเรียนมีความสุข ร่าเริง แจ่มใสในการจัดกิจกรรมทางการศึกษา และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราษฎร์อุทิศ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะในการดำเนินชีวิต สามารถเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพได้ ผู้บริหารมีการจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาความรู้ในการคุ้มครองความปลอดภัยของนักเรียน มีการนิเทศและประเมินการปฏิบัติงานของครูผู้สอน โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์จัดการเรียนรู้ มีสื่อวัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เพียงพอและมีความปลอดภัยสำหรับผู้เรียน มีการจัดโภชนาการที่ดีให้กับผู้เรียน มีสถานที่รับประทานอาหารห้องน้ำถูกสุขลักษณะสำหรับเด็กปฐมวัย มีการเฝ้าระวังพิจารณาและคัดกรองเด็กรายบุคคลเพื่อให้ความช่วยเหลือ มีการสร้างเครือข่ายระหว่างผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอก เพื่อให้ความรู้และสร้างความเข้าใจในการจัดการศึกษาประถมวัย ครูมีการจัดหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัย และมีการสอดแทรกหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ มีการจัดประสบการณ์เรียนรู้ผ่านการเล่นเพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยครบทุกด้าน และมีการวัดและประเมินผลการพัฒนาการของนักเรียนในทุกด้านอย่างเป็นระบบ
การจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สามารถนำไปปรับใช้กับหลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อที่จะนำไปแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของผู้เรียน
มีการประเมินสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา และมีการประยุกต์ใช้ความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ผู้เรียนมีการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน สถานศึกษามีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ ที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษามีการกำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้บริหารมีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล เสริมสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา มีการจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินงานตามแผนงานในการให้ความรู้เสริมสร้างทักษะวิชาชีพ มีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการปฏิบัติงานมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ มีการใช้เทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ มีการจัดอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย และการปรับปรุงมาตรการในการดำเนินงานของสถานศึกษา มีการจัดสวัสดิการโภชนาการ มีสถานที่ในการรับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ ภายใต้การดำเนินงานของโครงการสุขาดีมีความสุข มีการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก โดยให้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของผู้เรียน สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรท้องถิ่น
โรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราษฎร์อุทิศของเรา มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทางด้านวิชาการและด้านทักษะอาชีพ โดยให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่เหมาะสม ยังช่วยสนับสนุนและส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยการจัดทำโครงงานครั้งนี้ เพื่อให้นักเรียนได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับผู้เรียนอีกด้วยค่ะ
ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการจัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติตามความต้องการของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง
โรงเรียนบ้านวังตะเคียนขยันการนาวีราษฎร์อุทิศ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรม จริยธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี เสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การดำรงชีวิต